สวัสดีขอรับท่านจอมยุทธทั้งหลายในคลิปนี้นะขอรับเราก็จะมาเก็บอานม้ากระต่ายแดงกับอาวุธขั้นสุดยอดของลิโป้ในภาค Xtreme Legends กันนะขอรับ เล่นในโหมดยากที่สุดไปเลย ถ้าเล่นตัวลิโป้แล้ว อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนไอเทมก่อนนะขอรับเพราะว่าเล่นในโหมดยากที่สุดแม่งหินชีพหายเลย อ่าใส่เป็นเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ ถุงขนมปังก็เปลี่ยนเป็น หลอด มูโซเต็มสูงสุดนะขอรับ ไปดูในส่วนของภารกิจเก็บอานม้านะขอรับทำลายป้อมทั้งห้าที่ผมวงไว้เนี่ยนะครับให้หมด แล้วก็กำจัดศัตรูให้ได้สามร้อยคนนะขอรับไอเทม อานม้าถึงจะปรากฏออกมาแล้วก็ส่วนวิธีการเก็บอาวุธของลิโป้ก็คือสังหารแม่ทัพให้หมดทุกตัวรวมไปถึงแฮหัวตุ้นแฮหัวอวนเอ้ยแฮหัวเอียนแล้วก็โจหยินแล้วก็แม่ทัพที่ปรากฏตัวออกมาตามลายทางนะขอรับเอาละลุยกันเลย มาป้อมแรกนะครับเคลียร์ไปเลยนะขอรับเราต้องเป็นคนเคลียร์คนเดียวนะขอรับอย่าให้ฝ่ายเราได้เคลียร์ไปแม้แต่ป้อมเดียวนะขอรับไม่งั้น
The gate is shut.
อานม้าจะไม่ ออกมานะจ๊ะ
We must hold out until our master returns.
ฉากนี้มืดด้วยนะโทษทีนะขอรับผมเล่นเป็นเพย์สองไง ผมไม่ได้เล่นในคอมเนี่ยครับแม่ทัพตัวแรกสังหารไปเลยนะขอรับ
Now's our chance.
นี่นะติดไฟไปเซ่นี่ เล่นลิโป้มันก็ต้องเล่นโหมดยากที่สุดของเกมแล้วละขอรับเนี่ยโดนเข้าไปโปปะโปปะ นั่นแหละอ่ะ ยังไม่หายไม่สบายเลย <laughs> ยังไม่หายไข้เลย เอาละ ทำลาย ป้อมไปเลยป้อม
I won't be denied next time.
ที่สองนะขอรับ โปปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วกดตามสาม แล้วก็ตามด้วยสามเหลี่ยมรัวๆ <laughs> กระจาย
My lord, the enemy strategist Cheng Gong has agreed to our plan.
ตอนนี้แม่ทัพ มันโผล่มาห นึ่งคนแล้วนะขอรับอยู่ข้างบน สุด
He's standing by to launch a
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นั่นไง ตอนแรกมันยังไม่มีในแผนที่ไง นี่ไงตัวนี้ไง เราก็ต้องรีบขึ้นไปสังหารนะขอรับไปกันเลยลุย โอ้ย คัดจมูก น้ำมูกไหล ไปครับขึ้นไปนะขอรับ แม่ทัพมันจะออกมาเรื่อยๆแหละ ตีไปเลยอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจอุ้ยเดี๋ยวโอ้ยใจเย็นสิท่านผมจอมยุทธข้าเล่นในโหมดยากที่สุดนะเฟ้ยเออมันไม่มีมันโถให้เก็บนะเว้ย นี่แน่นี่แน่โดนเข้าไปสิครับนะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ต้องเล่นกี่รอบเลยนี่เล่นรอบแรกด้วย <laughs> นี่แน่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  อือโดนเข้าไปปังครับเรียบร้อยเอาละขึ้นม้ากระต่ายแดงกันต่อเลยนะขอรับ ไปสังหารเลยนั่นไงอยู่บนหลังม้านี่แน่ฟันตกจากหลังม้า ฟัน เอ้ยมันโมโซโอ้โหโอ้โหสวนกลับคืนโดยทันควันนะขอรับนี่ โดนเข้าไปเป็นไงล่ะ ตายยากจังๆตายยากจริงๆหัวสิงแม่งเลย นี่แน่โดนเข้าไป ยันยืนยันโดนเข้าไปครับนี่โดนคู่เลยโดนแบบคูณสอง <laughs> นี่แน่นี่แน่เฮ้ยตีสวนมาได้เหรอฮะ เรียบร้อยนะขอรับเอาแล้วต่อไปก็ ลงใต้สุดนะขอรับไปตรงป้อมปราการของศัตรูนะขอรับ จะมีทหารเฝ้าอยู่ประตูละคนนะขอรับสังหารให้หมดเลย แล้วคนในอ่ะมันก็สักพักมันก็จะกลายเป็นพวกเรานะครับมันจะเปิดประตูให้เรา ไปฮะตามเนื้อเรื่องไป ตอนนี้ทัพหลวงของโจโฉจะไม่ปรากฏออกมานะ เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆมันจะปรากฏออกมา พักใหญ่ๆเลยแหละ ไปกันเลยนะครับโทษทีนะครับมีฟึดฟัดฟัดนิดหน่อย นะครับ เล่นตามผมมาเลยนะ มาทางขวาสุดของแผนที่นะขอขอรับเราจะไปตีป้อมอีกป้อมนึง คลิปเดียวได้ ได้สองไอเทมเลยเอาดิ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะขอรับ ถ้ามันทำได้นะ โอ้ย นี่แน่ตีโดนเข้าไปครับ เออโดนครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งป้อมนะขอรับเหลืออีกสองป้อมนะจ๊ะอยู่ทางซ้ายสุดของแผนที่ ย้ำกันอีกครั้งนะขอรับห้ามให้แม่ทัพของเรา ตีป้อมแตกนะขอรับเราต้องเป็นคน ตีป้อมคนเดียวนะขอรับแล้วก็ สังหารศัตรูให้ครบสามร้อยตัวนะขอรับ ไอเทมม้ากระต่ายแดงถึงจะปรากฏออกมาอันนี้เป็นภาคตำนานนะขอรับ Xtreme Legends นั่นเอง เอ้ย มาตรงนี้เลยตีเข้าไปครับเนี่ยครับ จึบอึบนี่แน่นี่แน่โดนเข้าไป อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าใจเย็นสิท่านจอมยุทธข้าเล่นในโหมดยากที่สุดนะเฟร โดนครับกวาดกวาด เนี่ยครับนี่ โดนครับนี่ไหเหล้าไหเหล้านี่เก็บมาใส่มูโซต่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนโดนแบบรัวๆนะขอรับนี่แน่ ยาวๆนะครับเอ้า ไอได้ตาประทับมังกรมาดิเอ๊ะถึงว่าทำไมมันยาวจัง <laughs> ไม่ได้สังเกต ไม่ทันได้สังเกตเอาแล้วต่อไปเราก็ ไปตรงกลางของป้อมปราการเลยนะขอรับแต่ก่อนอื่นก็สังหารไอ้พวกทหารเร็วไปด้วยนะ เก็บไอ้เก็บคิวให้ได้เยอะๆเอาละไปที่ตรงกลางเลยนะขอรับ ด่านนี้มืดนะมืด
You'll have to get through me.
เอาแล้วลงมา ฟันเลยเอาบล็อกเหรอเอาบล็อกไม่เป็นไรครับตีไปเรื่อยๆเพื่อติดไฟนั่นไงเรียบร้อยนะขอรับติดไฟอย่างนี้เราก็ต่อด้วยมูโซครับสุดยอดเลยนั่นแหละสวยครับพี่สวย โดนครับ cutscene สะพานพังนี่แน่นี่แน่โดนเข้าไปสิ ปั๊บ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 นี่ครับเออนั่นเรียบร้อยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว โดนเข้าไปสิขอรับเอาละต่อไปก็ไปทางซ้ายของป้อมเลยนะขอรับ ไปตีแม่ทัพอีกตัวหนึ่ง ไปไปเร็ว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 ไอ้ตรงนี้กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ฟันสักหน่อยนะครับเก็บคิวนะครับ ให้ครบสามร้อยตัวตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตัวแล้วนี่แน่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตัวโหแม่งตายยากจริงๆตีให้หล่นจากหลังม้ามาซีโดนครับป๊าบป๊าบ สองร้อยแล้วจ้าเหลืออีกหนึ่งร้อยนะจ้า แล้วก็เหลืออีกสองป้อมนะจ้านี่แน่มูโซเขาสุดยอดโดนเข้าไปครับป๊าบป๊าบติดไฟด้วยนะขอรับเนี่ยครับเทคนิคการเล่นลิโป้นะขอรับ นี่ ลูกแก้วไฟนี่เป็นสิ่งที่คู่ควรกับลิโป้จริงๆเจ้าคู่ควรโอ้ยเดี๋ยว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 โดนตีโดนตี โดนพวกฐานเร็วตีนี่ก็โอ้โหเฮ้ยตีหนักเหมือนกันนะขอรับมือมันหนัก โอ้ยโดนยิงธนูใส่หรือไงเนี่ยโอ้ยเอ้ยใจเย็นนี่ท่านจอมยุทธทั้งหลาย นี่แน่
Be a difficult battle.
เอาละเรียบร้อยละ ต่อไปก็ไปตีป้อมอีกสองป้อมเลยนะขอรับ ฮ่าฮ่าหนีไปไหนนี่แน่นี่แน่ ตีไปเลยโป๊ะป้าโป๊ะป้าเอาละ
My lord, we have surrounded the west gate.
เอ้ยปล่อยครับแม่ทัพตัวนู้นแม่ทัพตัวนู้นไม่ใช่ตัวสำคัญเพราะมันเป็นแม่ทัพรอง นี่แน่ตีเข้าไปครับ นี่แน่เราเล่นแต่แม่ทัพใหญ่จริงๆเราเล่นแต่แม่ทัพใหญ่ที่มันปรากฏตัวในแผนที่ใหญ่เท่านั้นนะขอรับ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย เอาละตอนนี้ทหารของฝ่ายศัตรูมันก็มากลายมาเป็นฝ่ายเราแล้วนะขอรับ เรียบร้อยเขาเปิดประตูเมืองให้แล้วไงตอนนี้ มีคนในทรยศ แต่ตอนนี้เรายังไม่สนนะขอรับ
If they're so eager to die, then we'll be happy to oblige them.
สนแต่ การตีป้อมอยู่ ตอนนี้ เพราะเราจะเก็บไอเทมม้ากระต่ายแดงไปด้วยในตัวนะครับนะขอรับ เนี่ยครับ นี่เรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งป้อมหน้าขอรับ เสร็จจนเอาล่ะ ไม่สบายไม่สบาย นี่แน่แล้วก็เก็บ เก็บให้ครบสามร้อยตัวสามร้อยตัวสามร้อยตัวนะจ๊ะอันนี้ก็ป้อมสุดท้ายนะจ๊ะตีไปเลยนะจ๊ะ โป๊ะปะโป๊ะปะนี่แน่นี่นี่ เรียบร้อย อีกห้าตัวนะขอรับอีกสี่ตัวเท่านั้นอีกสี่ตัวเท่านั้นนะขอรับ ไอเทมม้ากระต่ายแดงก็จะปรากฏเหลืออีกสามตัวโอ้กลุ่มนี้แหละนี่แน่ สองร้อยเก้าสิบเก้าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว โอ้ยตัวเดียวเอง มา มามามา
Lord Lu Bu, victory is near.
ประตูเมืองเปิดแล้วเราเข้าไปตีข้างในเลยนะขอรับแต่อย่าเพิ่งตีแม่ทัพไอตัวที่มันอยู่ข้างในนะ ถ้าตีตอนนี้ปุ๊บจะเป็นการเคลียร์ด่านไปเลยนะขอรับต้องรอให้โจโฉปรากฏออกมาก่อน แล้วตอนนี้ไอเทมม้ากระต่ายแดงก็ปรากฏออกมาแล้วนะขอรับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บแต่ไม่รู้ว่าจะได้เก็บหรือเปล่านะขอรับเพราะว่า
This is true might.
พลังก็เหลือแค่นี้ครับทัพหลวงยังไม่โผล่มาเลย เนี่ยตัวนี้อย่าเพิ่งไปรีบฆ่ามันนะ ถ้าฆ่าในตอนนี้ปุ๊บ จบเกมทันทีนะขอรับเป็นการเคลียร์ด่านนะขอรับเดี๋ยวรอให้ทัพหลวงปรากฏออกมาก่อนแล้วค่อยสังหาร แล้วเราก็จะไปสังหารแฮหัวเอียนแฮหัวตุ้นแล้วก็โจหยินนะขอรับ ภารกิจเนี้ยไออาวุธของลิโป้เนี่ยมีกำหนดเวลา สิบห้านาทีนะโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นไอพวกทหารเลวนี่แน่ตีเข้าไปบังอาจ เข้ามาตีข้าได้เยอะเยี่ยงไรเอาแล้วกดปุ่มโอทำไมเนี่ยโอ้โหตายแล้วต้องชาร์จพลังใหม่เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้ามาตีได้ไง นี่เน่เอาตายหมดยังเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับตีเข้าไปนะขอรับ เรียบร้อยอ่ะน่าจะไม่มีอ่ะ น่าจะไม่มีตัวรบกวนแล้วล่ะแต่ก่อนอื่นก็คายตัวนี้ไปก่อนด้วยแล้วกันเดี๋ยวมันจะส่งฐานออกมาเพิ่มนะขอรับ ตีไปเลยนะขอรับ นี่แน่ แล้วก็แนะนำนะขอรับให้เฝ้าไอตัวแม่ทัพตัวนี้ไว้เลยนะขอรับไม่งั้นถ้าเราไปวิ่งเล่นอยู่แถวข้างนอกเดี๋ยวแม่ทัพตัวนี้มันจะหนีไปนะขอรับ แล้วก็เฝ้าไว้เลยอ่ามองห่างๆเอ้ากดปุ่มโอทำไมเนี่ย ชาร์จก่อนชาร์จก่อน มองห่างๆอย่างห่วงๆนะขอรับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบรอทัพหลวงปรากฏออกมาเท่านั้นแหละ แล้วเลือดก็เหลืองแล้วด้วยเอาสิ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ตายเลยรอบแรกซะด้วยนะ อ่าคิดอะไรดีๆออกละนี่ยิงธนูใส่แม่งเลยนี่เนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยธนูมันไม่ตามล่าเฮ้ยมันปิงเราแล้วหนี <laughs> เดี๋ยวใจเย็น ออกไปไกลๆซะ นะ ข้ารอทัพหลวงของเจ้ามาแล้วเนี่ยนี่ตีไปก่อนเลยนะ ตีไปให้เลือดมันเหลือนิดๆหน่อยๆก็ได้นะขอรับ เวลาทัพหลวงออกมา มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรามากไงเนี่ยตีไปเลย <laughs> เปราะอยู่ตัวเนี้ยเปราะอยู่อ่าเด อ่ะยังไงเอ้ยเอ้ยบล็อกเหรอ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 นี่เน่อ้าวทัพหลวงปรากฏออกมาแล้วนะขอรับเอาละสังหารไปเลยนะครับไอ้ตัวนี้
Forgive my absence, Xunyu.
เออ โดนเข้าไปครับมูโซ พร้อมกับติดไฟแต่ไม่ใช่มูโซเขาสุดยอดนี่แน่ โดนครับ โดนโดน
Surround that dog, Lu Bu.
อื ออือ โดนเอาเซ
We'll finish him off for good.
ว่าไงเราปั๊บปั๊บ กระเด็นครับกระเด็น
Break through the enemy lines and overrun them!
เอาโดน นี่แน่ อือ นี่โดนซัดเข้าไปสิฟ้า เรียบร้อยไหมเอายัง <coughs> โอ้ย โทษทีครับ ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวติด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 เอ้ยเอ้ย นี่เน่เรียบร้อย ไปกันต่อเลยนะขอรับ เอาละต่อไปก็แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนโจหยินนะขอรับ สามตัวนี้ที่เราจะต้องไปสังหารนะขอรับตัวอื่นไม่ต้องไปสนนะขอรับพวกเขาทูพวกอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปสนหรอกเนี่ยสนแต่แม่ทัพใหญ่เลยไปเลยนะขอรับ ไม่รู้ถึงสิบห้านาทีแล้วหรือยังแต่ก็ไปเรื่อยๆนะขอรับ อ่าเอาว่าไงล่ะแฮหัวตุ้นฮะใช่ไหมใช่ไหมใช่แฮหัวตุ้นไหมอ่ะ ไม่ใช่แฮหัวตุ้นนี่แฮหัวเอียนนี่ ตีไปก่อนตีไปก่อนไม่เป็นไรนั่นนั่นไม่ใช่ปัญหานี่แน่ติดไฟไปสิครับแฮหัวเอียน โดนครับ นี่แน่ ของมูโซก่อน <laughs> มูโซเต็มหลอดแล้วก็เข้ามาดีครับเข้ามาติดไฟแบบโง่ๆนะขอรับนี่แน่ แล้วก็เป่ายิงฉุบไปนั่นแหละครับหมดหลอดเลย เป่ายิงฉุบหมดหลอดนั่นแหละอืออือ โดนเอาสิ โดนเข้าไปนะขอรับอ่า หนึ่งตัวต่อไปนะครับแฮหัวตุ้นหรือโจหยินใครจะเป็นรายต่อไป แคมอยู่ฝั่งนู้นนะแฮหัวตุ้นมาวะ ไปกันเลยนะขอรับ อ้าวโจหยินนี่ว่าเอาว่าไงโจหยินเฮ้ยไอโลติดดาบฮะ ไอเตี้ยไอเตี้ยเออว่าไง ทำไปแล้วนะอาวุธทัศนยอดของโจหยินนะครับ ภาคภาคธรรมดาเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีภาคธรรมดาเนี่ยภาคนี้แหละ โอ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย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 ย้อนยืนย้อน ปากกาเป่ายิงฉุบเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้โห ฉากมันมืดมองไม่ค่อยเห็น เอาดิโดนนี่แน่โจหยินโจหยินฮึเอ้ยจะได้จะได้ทำใหม่ไหมเนี่ยฮึโอ้โหเหลือนิดเดียวเองนี่เน่โดนเข้าไปเอาเซ่โดนโดนโดนครับไม่ติดไฟด้วยนี่อ่ะ อือเรียบร้อยนะครับอัดจนตาย เอาละ ต่อไปก็เหลือแต่แห่หัวตุ้นตัวเดียว โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยท่านจอมยุทธทั้งหลายช่วยเป็นกำลังใจให้ข้าน้อยด้วยนะขอรับให้ข้าน้อย สู้ชนะด่านนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องก็ ใต้ล่างคลิป
I can do no more.
มีนะจ๊ะ <laughs> นี่แฮงหัวตุ้นนี่ว่าไงว่า
Farewell.
ไง
You don't want to make me angry.
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะแฮงหัวตุ้นสเต็ปแรกคือทำให้มันหล่นจากหลังม้าแล้วเราก็เข้าไปซ้ำโอ้ยจะว้าฟ้าผ้ายันยืนยันเออกระเป๋ายิงชุบชุบชุบเอาแล้วครับแย่แล้วครับตอนนี้ ข้าน้อยจะได้ทำคลิปใหม่ไหมเนี่ยโอ้โห มันจะเสียเวลานะขอรับไหวเปล่าไหวเปล่าไม่เอาตีไปสู้ตายยันยืนยันปากกระเป๋ายิงชุบชุบ ชุบเข้าไปนะครับเออนี่นี่แน่เป็นกำลังใจให้ข้าน้อยด้วยนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อือถ้าอยากจะสนับสนุนช่องก็ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
Can anybody provide me with a decent challenge?
<laughs> ไปเลยนะครับ อ้าวได้ครับอ่าอาวุธขั้นสุดยอดของลิโป้ก็ปรากฏออกมาแล้วเอาละ ภารกิจขั้นต่อไปก็คือไปเก็บอานม้าแล้วก็อาวุธขั้นสุดยอดของลิโป้นะครับนี่เลยอยู่ใกล้ๆกับอานม้านั่นแหละไปกันเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไป
We've slaughtered these swine.
ถึงฝั่งฝันหรือไม่ ก็ไม่รู้นะขอรับ
Now move to counterattack.
ในคลิปนี้เพราะว่าถ้าโดนสะกิดแค่ทีเดียวนี่ ก็คือจบนะขอรับ
Dogs don't live in castles, Lu Bu.
เอาละ
Go back to the sewers from which you came.
ข้าน้อยก็ไม่รู้ว่าข้าน้อยจะรอดไหมเนี่ย ไปเลย
How dare you!
ถ้ารอดจริงๆก็ คลิปนี้ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์นะ
I'll make you regret saying such things about Lord Lu Bu.
ถ้าทำได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องของกับผมก็ ใต้ล่างคลิปมีนะจ๊ะ <laughs> อย่าปรับอย่าทำให้ภาพสวยมากกว่านี้ล่ะ <laughs> นี่เล่นมันเพย์สองนะ อันนี้ไงอาวุธขั้นสุดยอดของลิโป้เนี่ยเขาทงเขาทูอะไรไม่ต้องสนสนแต่โจโฉอย่างเดียวนะขอรับตอนนี้จะรอดไม่รอดรอดไม่รอดก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะขอรับช่วยกันลุ้นกันหน่อยนะขอรับนี่เน่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอรับอ๋อยันยืนยันอากระเป๋ายิงทุบเอาบล็อกอีกเอาไม่เป็นไรตีไปตีไปไม่ยอมแพ้ลิโป้ไม่เคยยอมแพ้เอาหัวสิงมาก็ใช้ไปเลยสินะขอรับนี่ โดนครับ <coughs> ยันยืนยัน ปากกาเป่ายิงทุบโดนโดนโดนเลือดสองหลอดเลือดสองเลือดสองหลอดนี่อือโดนครับโดนเข้าไปนี่แน่ว่าไงล่ะท่านสมุหนายกนี่แน่นี่แน่เฮ้ยเห็นไหเหล้าเห็นไหเหล้า เอาสะพานพัง อือรอดไหมรอดไหมนี่แน่นี่แน่
Right where we want.
จัดหนักจัดเต็มครับเลยโดนเข้าไปโดนโดนโดน
Surround them!
ยันยืนยัน ปากกระ
Ugh,
เป่ายิงฉุบรอด
my body grows weak.
ไหมรอดไหม
I can't hold them off.
รอดไหมโอ้โหผ่านเฉยโอ้โหอะไรกันเนี่ย
Someday you shall pay for this.
ผ่านเฉย
Can anybody provide me with a decent challenge?
เอ้ย คลิปประวัติศาสตร์ซะด้วย โอ้โห แล้วและเล่น
This castle shall be my base to strike out as a land.
ตัวที่เก่งที่สุดด้วยโอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โหยังปลื้มเลย
Raise your voices, men.
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะขอรับ
Victory is ours!
โอ้โห ถ้าไม่ได้กำลังใจจากท่านจอมยุทธทั้งหลายเนี่ย โอ้โห ไม่ผ่านเลยนะเนี่ย แล้วก็ ถ้าอยากจะสนับสนุนก็ใต้ล่างคลิปได้นะจ๊ะ <laughs> โอ้
Yon is mine.
ยผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้โห ประวัติศาสตร์มากเลย
With that big mouth of his, I thought that Cao Cao would have at least brought a few men worth fighting,
ไม่ได้ทำภาพแบบ สวยสุดแต่ ก็เล่นแบบ ให้ดีที่สุด
but I guess not.
<laughs> นี่เล่นมันเพย์สองนะครับ ภาพมันเลยเบลอ เพราะ ว่ามันเป็น
No matter how many vermin they send against me, I shall always prevail.
เครื่องเกมที่ตก ยุคแล้วไงแต่ผมก็ยังเล่น อยู่นะครับตอนนี้ก็มีครบหมดเลย เพย์หนึ่ง
How boring.
เพย์สอง เพย์สาม เพย์สี่ เหลือเพย์ห้า อย่างเดียวจองไม่ทัน
Who will give me a true challenge?
ไม่ใช่จองไม่ทันหรอก ไม่มีตังค์นะครับ
Is there any man worthy to
<laughs> จะซื้อเครื่องฮิวก็แพง นี่ไงไอเทมม้ากระต่ายแดง แล้วก็อาวุธของลิโป้นะขอรับ ซึ่งเราเก็บอาวุธของลิโป้ไปแล้วมันก็เลยไม่ปรากฏออกมานะขอรับ เอาละ ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ ขอบคุณมากนะขอรับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโวเย่ขอบคุณมากท่านจอมยุทธทั้งหลาย